ยนี่นะ แต้มที่สามปลาตัวนี้ใหญ่ๆ มีแต่ปลานิลล้วนๆยามนี้มีแต่ปลานิลเพราะว่าถ้าบ่แม่นปลานิลบ่กินแล้วเบ็ดยามนี้ปอไข่ พิลึกเลย เสงี่ยมเกียมก้มกัน <laughs> ลังกล้องนี่จูบหัวดังจูดจูด อันนี้คือการ ตอนนี้เขาก็กลับมาฮอดเทียงนาเขาแล้ว เตรียมหาแนวกินตอนบ่ายล่ะ ตับอิดว่าจงท้องวะเตรียมท้องไว้ไปกินอยู่ป่าธรรมชาติหานี่ ตันเป็นชั่วโมงหาปลาก็บ่มี ได้แต่แมงจักแมงจัง ได้แต่แมงไหมอยู่ในน้ำนะ อยากเข่าบานี้ก็เลยกลับมา สิมาตึกเบ็ดอยู่น้องนี่แหละปลาปลาหลายๆตอนมาของเศร้านี่นะมันมันบ่อนนะมันบ่วนนะบักก็หลาย น้องก็เป็นกลางหัวใจอีกแน่น้องเห็นไหม เป็นกลางหัวใจอีกแน่น้องก็ ผู้เห็ดนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะใส่ศิลปะขนาด เอายังอ่อยเหยื่อมันขี่กระเดือน โอ้ขี่กระเดือนแล้วแห่งคักมันแห่งมัก ปลา แห่งถึกดี ปลาหลายๆเพิ่นว่ะตึกเขาเดียวนึง หาแนวใส่รถบ้านนี้นะ เอาหม้อนี้แหละเอาใส่ กินอยู่นี่เข้า ยังเครื่องยังเขาเตรียมไว้หมดแล้วเข้าก็เตรียมมา กินอยู่นี่ปิ้งอยู่นี่กินอยู่นี่จึงแซ่บ น่าจะแซ่บกว่าอยู่เฮือนเฮา พออยู่เฮือนเฮามันบ่ได้อรรถรสปานใดป้อเบิ่งเนี่ยปลาน่ะบ้วนพิลึกอยู่ดิ ดิเห็นไหมคุณ นี่เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ตัวไงนึงนะ ปอเหลืองคักไหม เออตัวแม่นี่นะ นี่ ตัวกลมๆสั้นๆนี่ตัวแม่ นี่ ไข่เต็มท้องเลยนี่นะ ถ้าตัวยาวๆเลยตัวผู้ ปลาผูนี่ปลาแม่นี่ไข่เต็มท้องเลย อ้าวโถ น่าจะเป็นปลาหิวคือตัวเอาหน่อยเนาะ บ่เป็นปลามันติ เอาแล้วเนาะทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว เอาน้ำแม่ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแม่เกสร มาตึกน้ำกันมา ตัวที่สองตัวที่สอง โอ้ส่วนผู้สาวมาตึกน้ำผู้สาวกระยันแดด คักแท้แบบนี้นะ มีแต่ปลาแม่เว้ย ตัวที่สองเลยนะ มีแต่ปลาแม่ สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว เหยื่อขี่กระเดือนเนาะ คักเหยื่อขี่กระเดือนนี่ เฮ้ยนี่นะ แต้มที่สามปลาตัวนี้ใหญ่ๆ มีแต่ปลานิลล้วนๆยามนี้มีแต่ปลานิลเพราะว่าถ้าบ่แม่นปลานิลบ่กินแล้วเบ็ดยามนี้ปอไข่ พิลึกเลย ตัวแม่สันตัวนี่แม่นบ่ตัวกลมๆนี่เนาะ อ้วนตับขนาดเลย เอาลายบ่ เจ้าของบ่อยู่สิทธิ์แล้วเนาะ นี่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ ปั๊บ นั่น เอาอีกตัวหนึ่ง เจ็ดตัวตึกประมาณมอง สามสิบนาทีนี่แหละ โถคักคักคัก ปลาเฮานี่ คือสิบ่ถึกเนาะเองเนาะ ตึกจังได๋ก็คือสิบ่ถึก อย่าว่าแต่ว่าตึกเบ็ดเถอะขนาดเฮมันยังบ่ถึก มาเฮ้ยมาเออมา มา ฮะ บ่ครัวอย่างนี้เลยจึงไปล้าง
จับอันนี้เนี่ยโอ้มือจุดนั้นนี่
มีหยัง อ้าว
เว้ยมือแขวนนั่นเหรอ
ปลาอะไรยังปิ้นเนี่ยปลาน่ะ
เห็นบ่ มันมักอันนั้นซึ้งเหรอแบบว่ามือเป็นจังนั้นแน่
พอดีเจ็ดตัว ถ้าเทียบเป็นโลก็ประมาณมอง เกือบสองโลพอเด้บางหนักนี่เด้ เนี่ยผู้สาวกับผู้สาวยันปลา เบิ่งหน้าแต่ละคนมีแต่คนหิวข้าว แม่นวะกิซอนกินแหละ เรียบร้อยซะ นี่ ห่อใบตองไว้ บ่ได้แปลกดอกที่ห่อใบตองเพราะว่า ปิ้งเฮามัน <laughs> มัน ติดขี้เมียงเพราะว่าเฮาป้าว่าอยู่พี่บ่มีไผมาเบิ่งมาแยงดนๆมาเทื่อหนึ่งเนาะก็เลย เพิ่นย้านเป็นมะเร็งนะก็เลยเอ้าห่อตองถ้าห่อตองแล้วมันจะหอมเด้หอม ปลาหอมแล้วก็ หนังหนังมันก็กินได้เลยแบบบ่ไหม้บ่เสียหนังเนาะ คักๆนี่จังซี่นะ
อืมใบมะเขือ
มาน้องตัวนี้มีครบเนาะ บักเพชรมี
ยางเพชร
มีครบทุกอย่างบักเพชรหัวไชไข่อีตู้มะเขือ ปลาไฮไลท์กับปลา
อย่างอย่างเดียวสิบ่มีสาว
ผู้สาวอ่ะ <laughs> บ่ต้องเมื่อละบ้านนะอันนี้ก็บ่ได้ไกลจากบ้านไปเลยเนาะนอนเฝ้าปูปลานี่
บ้าน
นะ บ้านเลี้ยวมึงก็เห็น
เอาหอมปากหอมคอ
เอ้ยมันหนามันคงมาหาตูขันจักเมานะ
อ่า เบียร์เย็นๆตีบัด
โอ้เบียร์เย็น
เบียร์ลาวก็มีบัดนี้
อีก็เอาปองใหญ่กินนะ
เบียร์ลาวบ่ได้สนับสนุนเด้อ
อืม
มีแต่คนลาวอะไรสนับสนุนเบียร์ลาว
สอนเอาปอง ก็เอาปองใหญ่กินนะคำหูไปกินก็บ่ได้คำใจหูเขาเขาว่าคุณ
ๆโอ้ย
โอ้นะ อันนี้สามตัวยังอีกอีกสี่ตัวอยากเข่าแห้งก็เลยจัดตัวนี้ก่อนนะ
อยากนะ โอ้กิซอนเอาเขาขอเข้ามาได้เออ
โอ้ โห
ไหนก็ได้ดิ
หนังมันโคตรหอม
กินบ่อุ่น
เอาขายเลยขายเลยเอารถ ขายเลยเกสรเอารถ ผู้บุมักเบียร์นะเอาก่อนหมูตลอด
หมักเบียร์สำหรับเธอเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ลุยก้อนหมูกินกับกินหมูกับก้อนหมูอะ
มาอุ่นไหม
อืมหรือว่าให้เห็ดอันน่ะอันหนำใส่เลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเลย
โอ้ฉัน
อย่าไปเชื่อเขาจูเฮียนจบมาแต่ต่างประเทศนะจูมาแต่เวียดกับจีนนะอย่าคือจะไปเชื่อเขา
ว่าเขากินเบียร์ไม่กิน
เออว่าเขาบ่กินเบียร์นะเขาให้กินเบียร์เก่งกลืนเกือกกลืนเกือกกินบ่มีเมาอยู่นี่นะโหด
มานาง
ตอนเพิ่นสิไปเฮียน
โอ้ย อีฉันเนี่ยขอกินเขากันเด้อ
เวียดนะ ชวนกินเบียร์ก็บ่กิน
บ่สนหัวได้นะ
บัดไปเฮียนเวียดมาแล้วป้าเก่งหมู่ หยดกลืนเกือกกลืนเกือกป้ากินบ่มีเมาไอ้ห่านี่วะ
อืม
ถามว่ามึงคือกินเบียร์เก่งแท้นี่ห่วยวะ สังคมพาไปว่าได้โทษสังคมอีก
ให้จะเป็นท้ายหุ่นก่อนดู
เออเอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่นี่ถ่ายรูปให้เลยนี่
เองก็วางไปตรวจสังคมเลย
มาเด้อกินก่อนเด้อบ่ไหวอ่ะ
เออ มา โอ้พูดนะ มา
อ่ะ
มา
เอาแกแม่ปองนั่นนี่เอ็ง
โอ้กินได้ไหม
โอ้มากินบ่ได้ติ
กินบ่ได้ โอ้ยเบิ่งผู้กินบ่ได้ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนตอนบ่เมากับตอนเมาเถอะเบิ่งเด้อ มันคนละแบบเลย อืม โอ้เบียร์นี่บ่ขมเว้ย คักๆ
โอ้เบียร์ว้าวมาเจ๊แล้วมันก็แสบ
ๆ เออมันก็แซ่บเลยเนาะ
บรรยากาศเนาะตอนนี้นะ
เบียร์ผู้เบาโสดผู้เบาสดเนี่ย
เสียแพง
อืม
ไหนนะบ่าวก็จัดหาไว้มาไม่เห็นมาเป็น
เออใช้โมนั่นว่าจิมา
ว่าจะมาไม่เห็นมาปันอ่ะ
แล้ววับ
อืม
เนี่ยไม่เห็นเวียกแล้วมันเมื่อยมันอยากเข่าเนาะเอิญมันอยู่มันก็บ่อยู่แล้ว <laughs> มากินเข่าก็ <laughs> แล้ววับเลย อ่ะเข้ามาใกล้ๆนี่จะกินให้เบิ่ง อืม
มาผักสลัดนี่ขันมาแทนแกนี่มาสอยงานดองอ๋อผักสลัดถึงสิบสองเลย
เห็นปะ
จัดหาปลามาได้นี่สุดท้าย
เอาเบิ่ง
อันไผ่ดองกับประกาศหอมาได้นะ
หอม ปิ้งไปตอง คักเลย
ได้แล้วเนาะ
เฮาบ่พันเฮานะเฮารุ่นกินสดๆ
เอามังนาวที่ตึมหนึ่ง
มือกล้องกันได้แล้วเนาะเพิ่นอยากเข่า <laughs> เอาได้แล้วมา มามาอืมอ่ะ ปลาโถ ครับเอาเอาเอาแท้เอาซาใส่หรือจางๆจังไดบุ
จางหน่อยรสชาติจาง
เออ เออรสชาติจางๆกลืนง่ายเว้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแหละ <laughs> มาเริ่มเริ่มเริ่มออก ออกแต่เฮือนมานะประมาณเก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงปลายแหละแต่ละคนพากันห่อข้าวห่อน้ำมาตั้งใจว่าจะมากินข้าวป่ามาอัดมัดคอนมาอัดอันห่วยนะว่าจะกินปลาปลาธรรมชาติ โอ้ยเป็นชั่วโมงหนึ่งกว่า กว่าสิอัดแล้วแล้วมาหาอีกประมาณ สามสิบสี่สิบนาทีเชือกบ่เห็นปลาป่าจากโต <laughs> เห็นแต่แมงไหม้ช่างตัวดำๆอีตืออีตือช่างเขาว่านะ เออเออถ้าว่าหมอนี่บ่มานั่นมีแล้วมื้อนี้หิวข้าวบ่ได้กินข้าวซ้ำมื้อนี้เออสุดท้ายก็เลย พากันหิวข้าวได้นางนี่แฮงอยากคนหมู่เออสุดท้ายมาก็พากันมาตึก เบ็ดอยู่น้องนี่ <laughs> ตาเพิ่น <laughs> เมาเลยเออสุดท้ายมาตึกอยู่นี่ประมาณเจ็ดโตเนาะ ประมาณมงโลโลปลายนี่แหละ ขนาดบ่ตั้งใจได้ยังได้สำนี่ถ้าตั้งใจนี่เฮง เฮงเมากว่านี้เฮงม่วนกว่านี้ <laughs> ขนาดบ่ตั้งใจยังได้เบียร์ยังได้เบียร์เหล้า <laughs> เอามื้อ เออมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเออความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่ได้มาสัมผัสกับตัวจริงเนาะก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็ มีตลอดคะแนนว่าว่างนะ
ว่างละมาได้
<laughs> เป็นแฮงแหละ <laughs> เออเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กดเอ่อ สั่นกระดิ่งช่อง Ter VAKAN เนี่ย <laughs> เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆที่จะอัพลงในตอนหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ ม่วนๆคักๆมื้อนี้มาเมาไหมยกก่อนไปเนาะ
เบิ่งสายตาพวกปีศาจ
นะ สบายดี
ต้องได้แข่ง
<laughs> ไปก่อนเด้อเบิ่งแม่สายตาเท่เลย
บ่ได้มา